สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู iPhone สิบสอง Pro กับ สิบสาม Pro Max เทียบกันนะครับ นี่นะครับ ด้านขวาผมเป็น สิบสาม Pro ด้านซ้ายเป็น สิบสอง Pro นี่นะครับ ด้านหลังความต่างนะครับ เลนส์กล้องนี้นะครับ จะใหญ่กว่า นี่ครับ ลองดู อันนี้ ผม นี่ครับ อันนี้ผมติด กันเลนนะครับ กันรอยเลนนี่ ต่างกัน ด้านล่างเหมือนกัน ครับ ถ้าดูอย่างนี้เหมือนกัน เหมือนกัน นี่นะครับ ใส่เคสด้วยกันไม่ได้ อันนี้ให้ดูว่าสีทอง ถ้าเอาตามความจริงเนี่ยครับ แสงเดียวกัน สิบสาม Pro จะทองกว่า แต่ว่าถ้าเกิดไม่โดนแสงทองเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลองดูความเหลื่อมของทอง อ่ะ เดี๋ยวสลับด้านให้ดูอ่ะ เห็นไหมครับ สีทองมันจะเหลื่อม เหลื่อมทองมากกว่าเนี่ยครับ มันจะเข้มกว่า เห็นได้ชัด เนี่ย อ่ะ ให้ดูนะ หลายๆมุม อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะทองจ๋าเลยเห็นไหม อันนี้ อันนี้จริงๆมันเหมือนทองเหมือนกันนะ แต่ถ้าโดนแสงปุ๊บไม่เหมือนกันครับ นี่ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดู อันนี้ปลดล็อกก่อน นี่ครับ อันนี้จะให้อันนี้เดี๋ยวปรับให้เหมือนกัน อันนี้ผมปรับ โอเค ห้าปรับแสงสุด นี่นะครับ ให้ดูกล้อง ถ้าเกิดเทียบ เดี๋ยวมาดูกล่อง อ่ะ เอาสีน้ำเงินมา เอา เอาด้าน เอานี่ละกัน ตัวหนังสือมา เอา นี่ครับ อันนี้ อันนี้ถ้าเกิด สิบสาม Pro นี่ครับ มันจะซูมมาโครได้ดีกว่า เดี๋ยวเอาไหนดี เอาอันนี้ เอามาเทียบกัน นี่ครับ ตรงสื่อนี่ชัดแจ๋ว สิบสาม Pro สิบสอง Pro นี่ครับ มันไม่มีเลนส์มาโครเห็นไหมครับ นี่ไม่ได้เลย ถ้าเกิดเทียบกัน อ่ะ นี่ชัด นี่เบลอร์ นี่ชัด นี่เบลอ เห็นไหม อ่า นี่แหละข้อดีของมัน แสงหน้าจอก็เหมือนสูสีกันนะ ไม่ค่อยแบบต่างกันเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ ถ้าเกิดจอ เดี๋ยวผมเปิดปิดอันนี้ก่อน จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันก็ลื่นกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ มันก็ลื่นกว่าจริงๆอ่ะ แต่ว่ามันเหมือนมัน อันเนี้ย smooth แต่เนี้ย smooth แบบเนียนกว่า แบบ smooth แบบลื่นกว่า แต่ยังไงมันก็รุ่นใหม่ก็เร็วกว่าอยู่แล้วแหละ เป็นธรรมดา อ่า แล้วก็อะไรที่ผม อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่วันแรกนะ ผมก็มาลองใช้เลย ก็เทียบกันเลย เอาสีเดิมเลยจะได้เห็นเลยว่าสีเนี่ย อ่ะ มันต่างกันยังไงเนี่ย อ่ะ ผมว่าทุกคนอาจจะอยากเห็นสีมากกว่า เพราะสเปคการเล่นอะไรไปลองเล่นได้ นี่ครับ มีรีวิวเยอะ แต่ว่าอยากให้ดูเครื่องมากกว่า ว่าสีมันต่างกัน ถ้าเกิดโดนแสงนะ แล้วก็เลนส์กล้องใหญ่กว่า เห็นเห็น ยิ่งตัวจริงนะ เห็นชัดมากเลยว่า ว่าใหญ่กว่าจริงๆ ใหญ่กว่าเยอะอะ แบบ ดูดี แล้วก็อะไรที่มัน อ่า แบต เรื่องแบต แบตอึดกว่าจริงๆ จากการใช้งานแบบ ต่างกันเห็นเห็นเรื่องแบต ความอึดของแบต อันนี้ผมเปิดเครื่องตั้งแต่เช้านะ เนี่ยแบตเหลือเท่านี้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปิดเครื่องตั้งแต่ประมาณเก้าโมง ใช้เหมือนปกติเลย แล้วก็ อืม อืม จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็บอกไปแล้วมันก็ลื่นกว่า แล้วก็ อืม ยังคิดไม่ออกว่ามีอะไร ก็มีกล้อง แล้วก็เร็ว มันเร็วขึ้นอยู่แล้วแหละ เร็วขึ้น เร็วขึ้นแน่นอน อืม เร็วขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเหมือนลื่นขึ้นอ่ะ อ่ะ เหมือนลื่นขึ้น อืม นี่ของแถมอะไรก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไร อันนี้ที่ผมใช้ถ่ายก็คือใช้ สิบสอง Pro สีน้ำเงินนะ มาถ่ายให้ดูเนี่ย แต่กล้อง กล้องดีผมชอบ อืม อืม ก็เรื่อง ไม่รู้จะให้ดูอะไร เพราะมันก็ มันก็ลื่น มันก็ดีอยู่แล้ว อันนี้เพิ่งล้างเครื่องนะครับ เตรียมปล่อย ก็เลยไม่มีมีอะไร ย้ายข้อมูลมาเครื่องนี้หมดแล้ว อ่ะ ติ่ง ติ่ง เออ ติ่ง ติ่งสองอันนี้ อ่ะ ให้ดู อ่ะ เรื่องติ่ง นี่ ต่างกันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ติ่งของ สิบสอง Pro มันจะสั้นกว่านะ แบบ ความสูงอะ เตี้ยกว่า อันเนี้ย สูงกว่า เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน ทำไมไม่ทำให้มัน เตี้ยเท่ากัน แต่ลดอันนี้มา อืม เดี๋ยวปรับหน้าจอให้มันเหมือนกันก็ได้ จะได้แบบเห็น เห็น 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 เห็นกันไปเลย เห็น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  เห็นกันไปเลย เอา อืม เห็นไหม หลักๆแล้วเหมือนกัน ถามว่าน่าเปลี่ยนไหม ก็ ถ้าคนชอบมันก็น่าเปลี่ยน ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ตามเทคโนโลยีก็ ไม่จำเป็นมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว อืม อันนี้ผมจะให้เน้นดูสีนะครับ ดูสีเทียบเฉยๆ อ่า ไม่ได้ เน้นอะไรมาก เน้นให้ดูสีเฉยๆ นี่ แค่นี้ อืม จะได้ เห็นความต่างเรื่องสีมากกว่า ว่าแบบ อืม ไม่เหมือนกันตรงไหน เอาปากกามาวงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดถูดูก็รู้ว่าไม่เหมือนกัน อืม ความหนักก็หนักกว่านิดนึง อืม แค่นี้ครับผม อันนี้ มา ลองให้ดูเทียบสีให้ดู ครับ อืม โอเคนะครับ